สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิพามาเฮ็ดเมนูส้มผักแป้นจ้าอันนี้ก็เอิ้นว่าต้นผักแป้นเด้อจ้าหรือว่าภาษากลางเอิ้นว่ากุยช่ายจ้าที่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดกุยช่ายทอดหรือว่าเอาไปกินสดๆกับผัดไทยเนาะจ้านี่กระถินน้อยก็เก็บมาได้แบบบักหลายเลยจ้ามื้อนี้กระถินน้อยก็เอาไปล้างทำความสะอาดเอาใบที่มันเหี่ยวมันแห้งเอาพวกคราบสกปรกต่างๆออกเนาะจ้าเวลาไปคั้นส้มมันสิได้กินแซ่บๆเนาะนี่ค่ะขั้นตอนแรกที่จะเฮ็ดคั้นส้มผักก็คือกระถินน้อยจะต้องเอาผักแป้นนี้ไปตากแดดให้มันเหี่ยวก่อนเนาะจ้ะเป็นหยังคือต้องตากแดดให้มันเหี่ยวเพราะว่าเวลาเราเอามาคั้นนะมันจะคั้นเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็เป็นส้มง่ายเนาะจ้ะเพราะว่าพวกผักแป้นผักหอมอิหยังซี้มันจะมีกลิ่นค่อนข้างฉุนเนาะจ้ะรสชาติค่อนข้างฉุนอันนี้กระถินน้อยลืมจ้ะคือเราต้องตัดให้มันเป็นท่อนสั้นๆตามชอบของเราแต่ละคนก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวถ้าอันยาวหลายเวลาไปกินเนี่ยมันจะเกี่ยวคอจ้ะพี่น้องนี่ค่ะกระถินน้อยก็จะตัดครึ่งตัดครึ่งเนาะจ้ะนี่ค่ะเดี๋ยวถ้าตากเหี่ยวแล้วเราค่อยไปตัดเดี๋ยวมันจะตัดยากเนาะนี่ค่ะตัดแล้วเราก็ตากให้มันเหี่ยวแดดจัดๆตากไปเลยจ้ะนี่ค่ะอันนี้ก็เหี่ยวได้ที่แล้วกระถินน้อยก็จะเริ่มคั้นเนาะจ้ะขั้นตอนแรกคือเราก็จะต้องเอาไอ้เกลือมาคั้นเอาพวกความเฟือนความเหม็นขิวความอิหยังต่างๆของผักออกเนาะจ้ะเหม็นขิวก็แปลว่าอันเหม็นเขียวค่ะ <laughs> นี่ค่ะคั้นมื้อนี้ขออนุญาตบ่แม่นขออนุญาตดอกมื้อนี้กระถินน้อยนะใส่ถุงมือจ้ะเพราะว่ากระถินน้อยเป็นแผลอยู่มือเนาะนี่จ้ะเฮาก็คั้นคั้นคั้นไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้ะปกติก็บ่ใส่ถุงมือดอกจ้ะเพราะว่าคั้นกินเองในครัวเรือนแล้วก็เฮาต้องล้างมือให้สะอาดก่อนเฮ็ดอาหารทุกครั้งเนาะอันนี้ก็คั้นได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นการคั้นนี่ค่ะน้ำเขียวๆอิหยังของมันเหนียวออกให้หมดเนาะถ้าเกิดว่าเฮาเอาออกบ่เบิดน่ะไปคั้นส้มมันจะบ่เป็นส้มผักจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ต้องใส่พลังงานในการคั้นหลายเติบอยู่เด้อจ้ะอันนี้คั้นเสร็จแล้วมันจะเหลือน้ำหนักอยู่ประมาณ1กิโลกรัมเด้อจ้ะที่กระถินน้อยลองชั่งเบิ่งเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะเอาไปแบบว่าคั้นแบบเฮ็ดกินเฮ็ดขายจะได้ชั่งอัตราส่วนถูกจ้ะอันนี้ก็ผักที่คั้นแล้วจะน้ำหนักเหลือ1กิโลกรัมนี่ค่ะปั้นน้ำออกให้หมดเลยจ้ะพวกผักหอมหยังซี้พี่น้องก็เฮ็ดคือกันเด้อจ้ะนี่ต้องปั้นน้ำออกซะก่อนเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอาผักที่เราคั้นปั้นน้ำออกนี่ไปล้างให้สะอาดเนาะจ้ะล้างความเฟือนความหยังของผักออกให้เบิดเลยนี่ค่ะล้างน้ำสะอาดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ผู้ใดเคยกินบ่จ้าส้มผักแป้น ส้มผักแป้นนี่เป็นส้มผักที่กระถินน้อยมักที่สุดในบรรดาส้มผักเลยจ้า เพราะว่าแบบ มันมีความหอมความแซ่บเนาะจ้า กินกับป่นก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บจ้า ถ้าผู้ใดยังบ่เคยกินลองไปเอามาเฮ็ดกินเด้อจ้า ช่วงนี้ผักแป้นมันกำลังงาม กระถินน้อยก็บ่แน่ใจว่ามันมักหน้าหนาวหรือหน้าร้อน เพราะว่าตอนที่กระถินน้อยปลูกตอนหน้าหนาวมันตายจ้า แต่ว่าพอมาปลูกช่วงนี้นะมันงามมากเลย นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการคั้นส้มผักแบบจริงจังแล้ว เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือนี่จะใส่1ช้อนครึ่งค่ะ ผงชูรสตามชอบของแต่ละคนเลยเด้อจ้า กระถินน้อยใส่ไปจักหน่อยนึง อันนี้เป็นข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวนึ่งแล้ว เราก็เอาน้ำใส่ให้มันเยื่อยเนาะจ้ะ ให้มันเยื่อยก็คือแบบให้ข้าวมันแตกออกจ้ะ ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเป็นโตพาให้ ส้มผักเป็นส้มได้จ้ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ คั้นคลุกเคล้าให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ คั้นไปเรื่อยๆเลยจนกว่าส่วนผสมต่างๆ พวกเกลือพวกอิหยังมันจะละลายเข้ากันดี พ่อแม่พี่น้องสามารถปรับอัตราส่วนเครื่องปรุงได้เด้อจ้า เพราะว่าบางคนอาจจะบ่ได้มักรสชาติคือกระถินน้อยก็สามารถปรับได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นรสชาติที่ครอบครัวกระถินน้อยกินเนาะจ้า มันจะแบบแซ่บลงโตพอดีบ่เค็มเกินไป หรือว่าผู้ใดอยากให้มีรสแบบหวานจักหน่อยสามารถเติมน้ำตาลหรือว่าใส่น้ำบักพร้าวแทนก็ได้จ้า ส้มผักใส่น้ำบักพร้าวก็แซ่บจ้าพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็คั้นมาประมาณ 3-5 นาทีแล้วค่ะ คั้นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อันนี้กะว่าแบบคั้นเช้ากินแลงเลย อันนี้กระถินน้อยคั้นประมาณบ่ายโมงค่ะ อันนี้เป็นน้ำข้าวม่าเด้อจ้ะ น้ำข้าวม่าหรือว่าภาษากลางเอิ้นว่าน้ำซาวข้าวจ้ะ เอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆของมันน่ะจ้ะ มาเทลงไปในส้มผักให้มันท่วมเลยเนาะจ้ะ ส้มผักของเราจะได้ส้มเร็วๆ ผู้ใดแบบว่าเฮ็ดกินแบบเร่งด่วนเนาะจ้ะ หรือว่าเฮ็ดไปขายไปอิหยังซี้ เราก็ต้องทำเวลาเนาะจ้ะ เราใส่ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำข้าวม่านี่มันจะช่วยให้ส้มผักของเราเป็นส้มเร็ว แล้วก็ ช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะจ้ะ ผักมันก็จะเป็นส้มเร็วขึ้นอยู่ จากนั้นเราก็เอาเข้าในตู้กับข้าวในตำนาน นี่ค่ะ มีอันอิหยังก็ข้าวแตนบ่คะ ขนมเลียนมีดกระถินน้อยทอด นี่ค่ะ ปิดไว้เลย จากนั้นเราก็ไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รอค่ะ ผ่านไป อันนี้กระถินน้อยผ่านไปประมาณ5ชั่วโมงจ้าพี่น้อง กระถินน้อยก็จะมาเปิดเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ สีสันเริ่มเปลี่ยนไปจักหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องแบบ ปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณข้ามมื้อจั่งซี้ หรือว่า48ชั่วโมงสิ สีมันจะเริ่มเหลืองขึ้นเนาะจ้ะ แล้วมันจะส้มหลายขึ้น อันนี้กระถินน้อยคือมักแบบบ่ค่อยส้มคักนะจ้ะ เอาแบบแค่มีส้มน้อยนึงพอกินกับป่นแซ่บจ้ะ อันนี้ก็คือซิมแล้วโอเค กระถินน้อยก็สิตักใส่จานเลยจ้า มื้อนี้สิกินคู่กับลูกโดด บักเขือคืน แล้วก็เหล้าขาว <laughs> บ่แม่นนี่เนาะ ที่จริงมันเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยเด้อนี่จ้า กระถินน้อยสิเอาไปกินกับป่นปลาจ้ะ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันกับกระถินน้อยจ้า ผู้ใดอยากได้สูตรส้มผักไปเฮ็ดกินเฮ็ดขายก็มาเบิ่งเอาเด้อ สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้กระถินน้อยแหน่เด้อ บ๊ายบาย สำหรับผู้ใดที่บ่รู้สิเอาหยังกินกับส้มผักมาซื้อแจ่วแมงดาของกระถินน้อยเด้อจ้า บอกว่ามาจากเพจกระถินน้อยสิได้แจ่วแมงดา1ถุงแถมแจ่วบอง1กระปุกจ้า สนใจแอดไลน์ @พ่อน้อย123หรือว่าโทรตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นี่เด้อจ้า ถ้าสมมุติผู้ใดจดบ่ทันให้เบิ่งลิงก์ใต้คลิปเด้อ 1ถุงครึ่งกิโล180 บาทจ้า